มื้อนี้เรามาหยังครับ
มา เอ่อ กับประเทศไทยแตกต่างกันจั่งใด แต่ว่าการลดใช้ถุงพลาสติก ไปเบิ่งกัน
ซื้อเป็ดนั่นล่ะ เจ้าสองตัวก็ได้
มันมีตัวเดียว
อันอันอันไหนอย่างนะไก่
สุดยอดเลย
อืม เอ้าอันนี้ค่าไก่ อันนี้เงินต่างหากไปแก้ไปก่อน อยู่นี่ อยู่นี่เขาบ่เขาบ่บริการนะครับเนาะ เราก็บริการกันเอง แม่นบ่
บ่ได้ใช้ถุง
ถุงก็คันอยากได้ถุงอยากได้ถุงก็ต้องซื้อ
ถุงต้องซื้อ ซื้อมันเป็นถุงขยะ
ถุง ประมาณ ประมาณสี่สิบห้าสิบบาทบ้านเราประมาณสามสิบสี่สิบบาท นั่นล่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดว่ามันไปจั่งใดต่อ ไป
มา เบิ่งวิธี ใส่ของกัน
อิหยังเกาะล่ะ บ่ใส่ถุง คือว่าลูกค้าคันคันบ่ซื้อถุงในหั้นเขาก็สิเอา มันสิมีจุดใส่กล่องให้ จะเป็นจุดจั่งซี้ ของน้อยก็หอบ ของน้อยก็หอบคือเก่า
เบิ่งไว้เด้อบ้าน